ฮัลโหลเอ้ยสวัสดีครับ พบกันกับเมลเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรฮะ วันนี้ผมจะมาต่อซะ เพิ่มเติมนะฮะ ตอนนี้นะฮะผมจะอยู่ในเวอร์ชั่นที่แบบว่า ยังไม่พร้อมจะไปลุยตรง biome ทะเลทรายและ biome Extreme Hill เท่าไหร่นะฮะ เพราะเนื่องจากว่าอุปกรณ์ยังไม่เพียงพอพร้อมที่จะไปลุยนะฮะ ก็จะขออนุญาตอยู่แบบพื้นฐานไปก่อนนะฮะ เอาเลย ถึงเครื่องถึงใจถึงไหนถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกทิ้งขิง ไม่ให้แล้วนะฮะ ตอนนี้นะเราจะไป วันนี้เราจะไปทำอะไรฮะ วันนี้เราจะไปลุย biome ทะเลทรายกัน นะฮะ เราจะไปลุย biome ทะเลทรายกันเฮ้ยเหมือง เดี๋ยวเช็คก่อน เช็คก่อนทางลงทางลงทางลง อ้าวนะฮะ ไม่ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอลงเหมืองก่อนนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายฮะ ผมเจออะไรผมก็ขุดฮะ ผมเจอโคผมขุดฮะ เดี๋ยวผมขุดหินเข้าไปด้วยฮะ ผมขุดหินก่อนนะฮะ ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งก็จะต้องเจอแร่ที่กระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้การขุดแร่เปลี่ยนแปลงไป ผมรักแร่เท่าไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะขอมาขุดแร่ที่เหมืองคนเดียวจนตาย <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ เอาเพลงมา cover ใหม่นะฮะ นะฮะ เราก็จะไปลุยกันต่อนะ พอพอดีผมเผอิญไปเจอเหล็กเข้านะฮะ เจอของดีเข้านะฮะ ผมรู้สึกหวาดหวั่นนิดๆ อ๋อใช่นะฮะ ผมต้องไป craft pickaxe หินก่อนสิฮะ เพราะไม่งั้นจะขุดเหล็กไม่ได้นะฮะ แต่ผมจะจำนะฮะว่าผมเคยมาตรงนี้นะฮะ แต่ปัญหาผมขึ้นไม่ได้ฮะ ผมก็คงจะต้อง ขุดตรงนี้ทิ้งไปนะฮะ เพื่อเป็นทางขึ้นนั่นเอง ตอนนี้นะครับผมก็จะไป กลับบ้านนะฮะ เพื่อไปคราฟเอา เอาที่ขุดหินนะฮะ มาขุดเอา เหล็กนะฮะ โอ้ยตรงนี้ก็มีเหมือง ทรัพยากรเหมืองเพียบนะฮะ เราอยู่ในดินแดนแห่งเหมืองนะฮะ หรืออาจจะเป็นดินแดนแห่งความรักสำหรับบางคนสำหรับคนที่รักเหมืองนะฮะ คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่งนะฮะ ก็ยังไม่อยากร้องเพลงตอนนี้นะ เพราะเนื่องจากว่ามันดูอีอีกรรมนะฮะ และเสียงผมก็ทุเรศมากฮะ ตอนนี้นะฮะผมได้ ยังไงอะ ผมได้ของมาแล้วนะ ผมจะเก็บไปก่อนนะ พวก sapling นะ แต่ว่าของพวกนี้เราจะเก็บไม่เก็บนะ เราเก็บไม้โอ๊กไปนะฮะ ตอนนี้นะผมจะทำการ Craft stick เพิ่มเติมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายฮะ ผมขอ craft stick ก่อนฮะ แล้วผมจะไปลุยกับ เหมืองเมื่อกี้นะฮะ ชิงชิงชิง ชิงชิงชิงได้แล้วนะฮะ getting and upgrade นะฮะ ก็คือหลังจาก craft pickaxe หินนะฮะ เราก็จะได้ getting and upgrade นะฮะ อ่ะ หินเก็บไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ขอกัน out of memory นะฮะ อู้นะฮะ ข้าวนะ ของผมนะฮะ เริ่มโตแล้วนะฮะ เย้ นะฮะ ตอนนี้ข้าวผมเริ่มโตแล้ว โอ้ย เริ่มเย็นแล้ว เราต้องรีบขุดให้เร็ว เราจะต้องไปดินแดนแห่งความรักนะฮะ คงจะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่งตุ้ยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ก็ผมก็จะขอกลับไปที่เหมืองเดิมนะฮะ ผมจะ ยังไงอะลงไปหา แร่เหล็กนะ เพื่อไปขุดหลอยมาเป็นของตัวเองนะฮะ อย่างน้อยต้องมีสามอันนะ เพราะไม่งั้นแล้วก็ผมจะ ไม่สามารถ craft bucket หรือที่เรียกว่าถังได้นั่นเองนะฮะ แล้วตอนนี้นะเราก็ได้มาเกินพอแล้วนะฮะ เราจะลุยต่อไหมฮะ ไม่ลุยแล้วนะฮะ ผมกลัว monster นะฮะ ผมกลัว monster นะฮะ ผมกลัว monster นะฮะ เสียงอีกรรมฮะ ตอนนี้นะผมจะขึ้นไปนะฮะ ไปหา เฮ้ยตรงนี้ก็แร่ เฮ้ยตรงนี้เหมืองอ่ะ ไม่ใช่ฮะ ผมก็จะลุยนะ ตรงนี้ ตกใจนึกว่ามีอะไร โอ้นะฮะ วีดผมโตแล้ว นะฮะ วีดผมโตแล้วนะฮะ เราก็จะได้ วีดนะฮะ มาเป็นของตัวเองแล้ว วีดนอกจากจะทำขนมปังได้ ทำอะไรได้อีกรู้ไหมฮะ วีดนะฮะ นอกจากทำขนมปังได้ก็ทำเค้กได้นะฮะ ทำคุกกี้ได้นะฮะ แล้วก็ทำ อะไรอะ ทำเค้กได้ฮะ แล้วก็ผสมพันธุ์สัตว์ได้ฮะ แค่นี้ละฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วฮะ ตอนนี้นะ เหลือไม้อยู่สามอันนะฮะ ไม่รู้จะถลุงได้พอไหมฮะ ผมก็จะขอลองนะฮะ ผมก็จะ ติงติงนะฮะ รอมันเผานะ
อ๋อว่าไงติ๋ม
สังเกตนะว่าแร่แร่เหล็กนะ ต้องถลุงก่อนนะ มันถึงจะได้ใช้คราฟได้นะฮะ
ออกไปเมื่อวานแล้วไง
นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายฮะ ตอนนี้มีเหล็กกันนะฮะ ระหว่างคอยนะ ผมจะขอไปดู เออ มืดแล้วนะฮะ
ไม่ใช่
มืดมิดจัง เราก็ต้องเดินทางพเนจรต่อไปนะ เป็นวันนิพกนะฮะ อยู่มาเป็
กินเช้าวันสุดท้ายก็คือวันที่สิบสี่ไง
น วันนี้พกพเนจ
กินตอนเช้าไง
ร เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเสกเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสมรักษาดวงตา
อ๋อไม่เป็นไร เออ
แล้วก็แต่แล้วแต่แต่แล้วแต่แล้วแต่นะฮะเป็นเพลงของ
ค่ะ ค่ะ
คาราบาวนั่นเองนะฮะ ได้ acquire hardware มาแล้วนะฮะเป็น hardware เออเดี๋ยวผมดูเปิด achievement ให้ทุกคนดูนะฮะ ไปที่ อยู่ไหนวะ texture pack ไม่ใช่ฮะ อืมปุ่มบังคับตั้งค่าเล่นหลายคนตั้งระบบสองได้ ตั้งค่ากราฟิก อ๋อนะฮะต้องมาตรงนี้นะฮะนี่นะฮะผมได้ time to farm แล้วนะเดี๋ยวผมจะต้อง make bed เพื่อทำขนมปังนะ ตอนนี้นะผมได้แร่เหล็กแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไป ทำเป็นรถรางนะฮะ แล้วนี่นะฮะถ้าสมมติคราฟเตาได้ก็จะต้องจับปลานะฮะแต่ผมยังไม่มีคันเบ็ดพอนะตอนนี้เราเดี๋ยวต้องขุดเพชรนะก็ยากพอสมควรนะ ก็คือภารกิจที่ต้องพิชิตนะฮะจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆพอสมควรนะฮะตอนนี้ถ้าผมมีถังแล้วนะฮะผมจะมีถังใช้แล้วนะครับ ตอนนี้นะผมจะพร้อมจะที่จะไปลุย ทะเลทรายแล้ว ทะเลทรายอันสุดแห้งแล้ง มันช่างมีอะไรซ่อนอยู่นะครับโอ้ผมเจอซอมบี้นะฮะ ผมจะขอจับมัน ไป โจมตี enemy attack นะฮะแต่ว่าผมยังไม่อยากทำร้ายมันนะฮะผมก็จะขอเป็นคนที่แสนจะใจดีนะฮะ เพื่อไปลุย กับ เอ้ยเอ้ยผมลืม full screen นะฮะ ถ่ายมาตั้งไกลแล้วลืม full screen ฮะ โอ้โอ้นะฮะก็ลืม full screen นะตอนนี้นะครับ ผมจะเริ่มตะลุยดินแดนแห่งทะเลทราย หนทางที่เต็มไปด้วยทรายจะมีอะไรซ่อนอยู่ไหม ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ biome desert นะ desert นั่นเองนะฮะ ผมหลายๆคนมักจะชอบจำผิดนะฮะระหว่าง dessert ที่แปลว่าของหวานกับ desert ที่แปลว่าทะเลทรายนะฮะ มักจะจำผิดกันอยู่บ่อยๆฮะก็ถือว่า เป็นการฝึก grammar ไปในตัว รู้สึกว่าชีวิตหลังทะเลทรายนะจะมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเลยนะฮะ ผมขอจะตะลุยในท้องทะเลแห่งนี้นะฮะเออท้องทะเลทรายนะเฮ้ยแล้วทำไมมีไฟขึ้นน่ะ อ๋อลาวา เราเจอของดีแล้วนะฮะ เราจะได้ทำ obsidian เพื่อไปยังประตู Nether นะฮะเราได้ลาวามาแล้วเออ ดับก่อน นะฮะตอนนี้นะฮะเราจะรู้แล้วนะว่าเรามีบ่อ lava source อยู่นะฮะ แล้วตรงนี้นะเป็นน้ำบ่อน้ำแห่งทะเลทรายนะ พอเราเข้ามาอยู่ในนี้เราเราได้ดินแดนอารมณ์ตะวันออกกลางอะ ดินแดนแห่งอาหรับราตรี ที่ไร้ซึ่งทางออกเอ้ยที่ไร้ซึ่งแหล่งน้ำ คนอดอยากในทะเลทรายกำลังตายนะฮะแต่ว่าตะวันออกกลางนะฮะไม่อดตายนะฮะในทะเลทรายฮะเพราะว่าตะวันออกถือว่าถือซะว่าเป็นการเล่าเรื่องภูมิศาสตร์ไปในตัวนะ ก็ก็คือแบบว่าถึงตะวันออกกลางนะฮะจะเป็นทะเลทรายแบบนี้นะฮะแต่ว่าตะวันออกกลางก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันดิบมหาศาลฮะก็ส่งผลกระทบทำให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะน้ำมันนะฮะ การที่จะทดสอบ ว่าประเทศไหนมีความน่าอยู่ฮะ ทรัพยากรนี้เป็นแหล่งปัจจัยอย่างหนึ่งเลยฮะ ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ผมก็จะ เดินไปเรื่อยๆนะฮะโอเคนะฮะมันมืดแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดใหม่ก่อน ขอลาไปเพียงเท่านี้ฮะแล้วพบกันใหม่นะกุเดะกุเดะทางลาวาสวัสดีครับบ๊ายบายว้าว